ทำไมวันๆพี่ถึงพูดถึงแต่เรื่องเงินน่ะ ทั้งๆที่เราลำบากช่วยกันหามาไม่ใช่หรอ
เราเหรอ นี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าที่เรารวยขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะฉันคนเดียว น้ำหน้าอย่างเธอ จะมาช่วยอะไรฉันได้
ฉันทนพี่มามากพอแล้ว ทนให้พี่กดขี่ข่มเหงฉันมาสารพัดโดยที่ฉันไม่พูดอะไรเลยอะ
อีบันดอกนี่มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูเหรอ
เฮ้ยพัดเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยเบนซ์มาได้ไงเนี่ย
โอ้ขับรถมาสิวะ แหมตั้งแต่เป็นเสี่ยพัดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าดูดีผมดก ก่อนแกหัวล้านนี่วะ
เฮ้ยนิดหน่อยเว้ย
ก็ว่าแต่แกมันประสบความสำเร็จแล้วจริงๆว่ะ ออฟฟิศก็ใหญ่โต รถก็หรูหราโชมเขาคางแกจริงว่ะ
ไอ้ของแบบเนี้ยนะ มันไม่ได้อยู่ที่โชคเว้ย มันอยู่ที่ฝีมือและก็มาสมองของฉันนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีอยู่เนี่ยนะ เพราะฉันสร้างมันเองทั้งนั้นแหละ เพราะฉันเก่งไง ถ้าเกิดแกอยากประสบความสำเร็จนะนะ แกก็ต้องดูฉันเป็นตัวอย่างเว้ย
ครับเสี่ยพัด โอ้ นาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่วะ ถอยมาแล้ววะ ซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่หรอก ล้านกว่าบาทเอง
เหมาะสมกับเป็นเสี่ยพัดจริง
กันแน่อยู่แล้วเออแต่ว่าฉันเนี่ยนั่งคุยด้วยนานไม่ได้นะเว้ยพอดีฉันมีนัดอ่ะ
ๆเออเดี๋ยวฉันก็จะไปแล้วเหมือนกันแหละ พอดีแวะมาเลยมาหาเสี่ยหน่อย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวว่าเราเนี่ยไว้นัดกินข้าวกัน นะ
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวยกไปไว้ข้างในนะ ค่อยๆยกไป สามสี่ห้าหก
นี่เธอ เดี๋ยวฉันออกไปธุระข้างนอกนะ
แล้วพี่จะกลับดึกไหมคะ
ก็อาจจะดึกนิดหน่อย เดี๋ยวยังไงเธอช่วยเช็คสินค้าแล้วก็เช็คสต็อกให้เรียบร้อยก็แล้วกัน
ค่ะ
ฉันไปละ เฮ้ยแล้วเจอกันนะเว้ย
วี
นี่หนุ่ย ไอ้เงินที่เธอไปลงทุนทำหลอดไฟอะไรของเธอเนี่ย เมื่อไหร่จะได้คืนสักทีอะ
พี่ ทำไมวันๆพี่ถึงพูดถึงแต่เรื่องเงินน่ะ ทั้งๆที่เราลำบากช่วยกันหามาไม่ใช่หรอ
เราเหรอ นี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เธอมาแต่ตัวนะไม่เห็นมีอะไรติดตัวมาเลย
แล้วพี่ล่ะ พี่มีอะไรมา ที่เรามีทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราช่วยกันสร้างมาไม่ใช่เหรอพี่
ไม่จริง ที่เรารวยขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะฉันคนเดียว น้ำหน้าอย่างเธอ จะมาช่วยอะไรฉันได้ อย่าลืมกำพืชของตัวเองสิ
ใช่ ตอนนี้พี่มันรวยแล้วนี่ ฉันต่างหากที่โง่ โง่หลงรักพี่ เชื่อพี่ ยอมให้พี่เก็บเงินทั้งหมด ถามจริงเหอะ พี่ไม่ละอายกับใจบ้างเหรอ ที่ทุกวันนี้อ่ะพี่เที่ยวไปคุยโมโอ้อวดใครต่อใครว่าพี่รวยมาก่อน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ภาษาพี่ก็ยังพูดไม่ได้ ไม่ใช่เพราะฉันเหรอ ที่พาพี่ไปทำธุรกิจจนมีทุกวันนี้อ่ะ
อีบันดอกนี่มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูเหรอ
ใช่ ฉันทนพี่มามากพอแล้ว ทนให้พี่กดขี่ข่มเหงฉันมาสารพัดโดยที่ฉันไม่พูดอะไรเลยอ่ะ แล้วพี่อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าพี่นอกใจฉันอยู่อ่ะ
มึงอย่ามาเสือกเรื่องของกู ถ้ามึงทนอยู่ไม่ได้อะ มึงก็ไสหัวออกไปเลยไปเลย
ทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะแล้วหนี้สามสิบล้านที่สร้างมาล่ะ
สามสิบล้านเหรอ
ฉัน
มันนี่ของมึงคนเดียวเท่านั้นไม่เกี่ยวกับกู
ฉันเจ็บปล่อย บอกให้ปล่อยไง
เฮ้ย มึงกล้าผลักกูเหรอ เฮ้ย
มึง
เฮ้ย อีเลย มึงมึงจะดูอะไร
คุณคะ
เป็นไรปะครับ
คุณช่วยฉันด้วยค่ะมีคนจะทำร้ายฉันช่วยฉันด้วย
ให้ขึ้นรถค่ะขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถค่ะไปเร็วๆค่ะ ขึ้นรถค่ะ ไป ไปค่ะไปไปไป นั่งก่อนพี่ ตามสบายนะหนูไปเอาน้ำให้
จ้ะ
อืมดื่มน้ำก่อนพี่
ขอบใจนะ
พี่ถามจริงเหอะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมถึงทำร้ายร่างกายกันขนาดเนี้ย
คือว่าแฟนพี่เขามีคนอื่นน่ะ แล้วอีกอย่าง ธุรกิจของพี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะ บริษัทพี่เป็นหนี้ต้องสามสิบล้าน
โหสามสิบล้านเลยเหรอพี่
พี่ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนแล้วอะ ไม่รู้จะทำยังไง
แย่เลยเนาะ แล้ว พี่จะเอาไงต่ออะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันยังคิดไม่ออกเลยอะ แต่ที่แน่ๆนะ พี่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนั้นได้เหมือนเดิมอีกแล้วแหละ
พี่หนุ่ย เอางี้ไหม พี่ก็เอาตัวเองเนี่ยออกมาจากวงจรอุบาทนั่นเลย แล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง คนเรานะพี่มีมือมีเท้าเหมือนกันพี่หนุ่ยก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีความสามารถ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายแบบนั้นหรอก คนเรานะพี่ไม่มีคู่ครองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้
ขอบใจนะ
หนูจะอยู่ข้างพี่เองค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องกลับไปที่ห้องก่อนนะไปเก็บของก่อน
เอ้าแล้วพี่จะกลับไปทำไมไม่กลัวโดนแฟนทำร้ายร่างกายอีกไง
ไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้เขาไม่อยู่เขาไปต่างประเทศ
อืม อืมแล้วแต่พี่แล้วกัน ยังไงก็ระวังตัวนะพี่ อ่ะดื่มน้ำก่อน สู้ๆนะพี่ กำลังใจให้
เธอมาแต่ตัวนะไม่เห็นมีอะไรติดตัวมาเลย ที่เรารวยขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะฉันคนเดียว น้ำหน้าอย่างเธอ จะมาช่วยอะไรฉันได้ อย่าลืมกำพืชของตัวเองสิ
คอยดูนะ ฉันจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมให้ได้ นี่เราไปมาตั้งหลายที่แล้วนะ ไม่มีใครซื้อของเราเลยวะแก
ก็น่านะเด อีบริษัทหอยหลอดพวกนี้มันมองไม่เห็นสินค้าของเราได้ไงวะสินค้าเราจะดีขนาดเนี้ย
อืม
เอาไงต่อดีวะหนุ่ย
เออแก เดี๋ยวไปข้างหน้าฉันอะเห็นอีกบริษัทหนึ่งอะ
หรอ
อืม
อ่ะไปไป
อ่ะ
ร้อนแล้วเนี่ย ร้อน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไร
แป๊บหนึ่ง ป้าจ๊ะ ป้าทำอะไรอะ
ป้า มาคุยหาอาหารในถังขยะนะจ๊ะ เพราะว่าป้าไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน ก็เลยต้องมาหา ข้าวในถังขยะ
แต่ว่ามันสกปรกมากเลยนะจ๊ะป้า
นั่นน่ะดิ
ก็ป้าหิวอ่ะป้าไม่มีอะไรจะกิน
ป้าจ๊ะ ป้าเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินนะจ๊ะ
ไอ้หนุ่ยแกทำอะไรเนี่ย
มันจะดีเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า ดีกว่าป้าต้องมาหาของกินที่สกปรกแบบนี้ป้า เอาไปซื้อข้าวกินนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจ
นี่แกยังมีกระจิตกระใจจะช่วยคนอื่นเขาอีกเหรอเงินในกระเป๋าเหลืออยู่แค่สองร้อยเนี่ยแกให้เขาไปร้อยนึงเนี่ยแกเหลืออยู่ร้อยเดียวเองนะ
แก แต่ว่าฉันก็ยังเหลือต้องร้อยหนึ่งกินข้าวนะ แต่แกดูป้าเขาสิ ไม่มีเงินสักบาท เขาต้องมาหาของกินที่สกปรกแบบนี้กินน่ะ
นี่ หัดสงสารตัวเองบ้างนะในภาคของสังคม
อืม เท่าที่ฟังการ present มาเนี่ย สินค้าคุณก็ดูมีคุณภาพน่าสนใจดีนะครับ
ใช่ไหมล่ะครับสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพกว่าที่อื่นอีกนะครับ
คุณโอสนใจสินค้าของเราไหมคะ
อืมเอ่อ ยังไงเนี่ย ช่วยซื้อหน่อยนะครับคือเราไปมาหลายบริษัทมากเลยฮะ ไม่มีใครสนใจสักเจ้า อีกอย่างเนี่ย พี่หนุ่ยตอนนี้เขา ก็ไม่มีเงินจะกินข้าวแล้วครับ ยังไงช่วยซื้อหน่อยนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวคุณหนุ่ยเขานะครับไม่เกี่ยวกับผมอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้มันจะจบลงด้วยที่ เราไม่ได้ร่วมงานกันนะครับ ผมหวังว่าคุณทั้งคู่คงจะเข้าใจนะครับ
เอ่อ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ่อ เดี๋ยว
คุณหนุ่ยครับ ถ้าผมไปสั่งสินค้าคุณสักห้าหมื่นชิ้นนะครับ คุณจะส่งให้ผมได้เมื่อไหร่ครับ
อะไรนะคะ
ห้าหมื่นชิ้นครับคุณจะส่งผมได้เมื่อไหร่
คุณพูดจริงๆนะคะ
เอ้าจริงสิครับผมสั่งจริง
แก
เออ ว่าแต่ทำไมอยู่ดีๆถึง ตัดสินใจกลับมาซื้ออะครับ
คืองี้ครับ
ป้าจ๊ะ ป้าเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินนะจ๊ะ
เฮ้ยแกทำอะไรหน่อย
มันจะดีเหรอจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า ดีกว่าป้าต้องมาเก็บอะไรสกปรกแบบนี้กิน ป้าเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ
นี่ แก
ขนาดคุณไม่มีเงินกินข้าวอ่ะ คุณยังคิดถึงคนอื่นเสียสละแล้วก็แบ่งปัน โอ้โหคุณหนุ่ยครับคุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับคนดีๆแบบคุณเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะ จะต้องประสบความสำเร็จ
ขอบคุณมากนะคะ
งั้นก็ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับ
ยินดีค่ะอุ้ยยินดีครับ
โอ้โห
โอ้ยมือนิ่มนะฮะ
ครับได้ครับ คุณหนุ่ยครับ
อ้าวคุณโอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมยินดีด้วยนะครับกับการเปิดบริษัทใหม่ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่เป็นแค่เพียงเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ ยังไงหนุ่ยต้องขอบคุณคุณโอนะคะ ถ้าคุณโอไม่ช่วยหนุ่ยในวันนั้น ก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ
อ๋อไม่หรอกครับ ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ย เกิดจากความดีแล้วก็ความสามารถของคุณหนุ่ยเองมากกว่านะครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ
พี่หนุ่ยมีเรื่องค่ะพี่หนุ่ยค่ะอุ้ยคุณโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อะไรของแกเสียงดังโวยวายมาเชียว
เอ่อ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเข้าไปชมงานด้านในก่อน
เชิญ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ นั่งพี่
อะไรของแกเนี่ย
รู้ข่าวยัง
ข่าวอะไรอีกล่ะ
อืม
เสี่ยใหญ่จ่อล้มละลายหลังเป็นหนี้ร้อยล้าน เอ๊ะ แก นี่มันพัดนี่
ก็ใช่อะสิพี่แฟนเก่าพี่ไงเนี่ยแล้ววงในเขาบอกมานะเหตุผลเนี่ยมาจากการบริหารส่วนตัวทั้งนั้นค่ะคือเอาง่ายๆนะพี่ เก่งไม่เท่ากับปากพูดอะ
ช่างเขาเถอะแก ฉันกับเขาอ่ะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว ฉันขอใช้ชีวิตแบบฉันดีกว่า
อืม หนูแล้วภูมิใจในตัวพี่จริงๆเลยอะพี่หนุ่ยเนี่ยพี่สู้มานะเข้มแข็งมาขยันอดทนมาจนมีทุกวันเนี้ยพี่
ใจมากนะแก
ยินดีด้วยนะ เฮ้ยใครให้อ่ะ
คุณโอไง
โอ้สีแดงด้วยอ่ะโอ้หอมไหมเนี่ย ชื่นใจค่ะ <laughs> ไปในงานกันพี่ไป
พี่พี่รอเดี๋ยวนะ หนูไปเอาของแป๊บนึง
ครับ
สวัสดีค่ะบอส ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเอารถไปเก็บให้ด้วยจ้ะ
ได้ค่ะ
นุย
พี่พี่ไปเร็ว
เออ
หนูรีบ
ครับครับ
เร็วเร็วพี่
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี